สวยงามนะสวยงามสมพระเกียรตินะครับท่านผู้ชมครับทหาร เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝรั่งมีอึ้งครับพี่น้องครับ ได้เห็นนะครับการ เปลี่ยนเวรของทหารมหาดเล็กนะรักษาพระองค์ของประเทศไทยนะครับ นี่เลยครับพี่น้องครับโอ้โห ความสวยงามน่าเกรงขามนะครับ สวยงามแบบไทยๆนะครับ ฝรั่งมีอึ้งนะครับ นี่คือสิ่งสวยงามนะครับที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วท่านผู้ชมจะ ได้เห็นนะครับ สวยงามนะสวยงามสมพระเกียรตินะครับท่านผู้ชมครับทหาร มหาเล็กรักษาพระองค์นะครับของเมืองไทยโชว์สายตาชาวโลกนะครับโชว์สายตาฝรั่งถึงกับยกมือเลยครับสุดยอดครับน้องครับ ด้านในก็มีนะฮะด้านในก็จะเห็น ฝรั่งนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยชมนะฮะการเดินสวนสนามของ ทหารนะครับ โอ้โหสุดยอดไปน้องครับ นี่ ถึงกับถ่ายรูปเลยนะครับ ด้วยความที่สง่างามด้วยความที่แต่งกายนะฮะเครื่องแบบนะฮะเอกลักษณ์นะฮะแบบไทยๆนะครับผสมผสาน ความน่าเกรงขามนะครับ นี่คือทหารของพระองค์นะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ ท่านจะได้เห็นและได้รับชมนะครับเมื่อมาเที่ยวที่วัดพระแก้วเมื่อ แล้วจะได้เห็นขบวนนะครับ หรือว่าการเดินสวนสนามของทหารนะครับ สังเกตได้ว่าด้านในจะมีฝรั่งนะครับที่เขาไปชม กราบไหว้องค์พระแก้วแล้วก็พักคอยอยู่ที่ต้นใต้ต้นมะขามนะครับจะได้เห็นขบวนของทหาร ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าบาโบเองจะเดินทางไปที่ฝั่ง ทางออกอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยเนาะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ อัปเดตนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องมื้อนะฮะเข้าดาวนับถอยหลังนะครับสู่นะฮะปีใหม่นะครับสองห้าหกแปดนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะ มีสิ่งดีๆนะครับในวันปีใหม่นะครับร่ำรวยแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ กิจการนะฮะรุ่งเรืองนะฮะการงานนะฮะตำแหน่งนะฮะหน้าที่นะฮะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณเมืองไทยนะครับที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะขอบพระคุณเมืองไทยที่ มีสิ่งดีๆโชว์สายตาชาวโลกนะฮะนี่คือประเทศที่บอกกันเลยว่าคนหลายทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเป็นสถานที่เก่านะฮะถ้าคนผู้เก่ามา ยิ่งดีเนาะพี่น้องเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะติดใจ ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านกันแล้วกันท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบนำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบด้วยการบ กดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ เมื่อฝรั่งนะฮะ ย่างออกมานะฮะจากวัดพระแก้วนะครับเห็นทหารนะครับ รักษาพระองค์นะครับมหาดเล็กรักษาพระองค์เปลี่ยนเวรพี่น้องครับอีหยังสิเกิดขึ้น ถึงกับตะลึงเลยครับพี่น้องครับ คือจะบอกกันเลยว่านะฮะสู่สายตา ชาวโลกเลยครับพี่น้องครับได้เห็นนะครับ ความสง่านะครับความน่าเกรงขามนะครับของทหาร มหาดเล็กรักษาพระองค์ของประเทศไทยนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับพี่น้องครับนี่คือ ความมหึมาของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวไทยแลนด์วัดพระแก้วนะครับ โอ้โห นี่บ่าวไต้ฝุ่น เป็นจะได้บ่าวไต้ฝุ่น
สบายดีอ้าย
หนักใจแทนประเทศไทยบ่
โอ้ยข้อยดีใจแทนเด้ ข้อย ยินอ้ายเว้าว่าหั้นว่าคนละห้าร้อยบาทที่เขาไปเบิ่งนี่ข้อยว่าข้อยมานั่งคิดว่ามื้อหนึ่งเขาสิได้เงินจักล้านน่ะนะ
เอาต่ำๆแสนคนคูณห้าร้อยห้าแสนนี่ต่อมือบ่าวไต้ฝุ่น
สุดยอดนะ
นี่
วิธีหาเงินของคนไทยนี่สุด สุดจัดบอกได้เลยนะ
หนักใจวะ
บ่หนักใจเลยแบบอยากให้อยากให้คนบางคนมาเห็นแล้วก็คิดคือเขาเจ้าหั้นนะไปเฮ็ดนำก็ได้แบบ คือสิ บ่เว้าดีกว่าปะ
เอามื้อนี้ได้มาเห็นของแท้เป็นจั่งใด
โอ้ดีใจอ้ายดีใจ ดีใจแล้วก็แบบว่า อยากให้พ่อให้แม่คนบ้านเรามาเห็นน่ะว่านี่คือ มีซุมื้อเดะแบบนี้ อยู่วัดพระแก้วน่ะนักท่องเที่ยวมาซุมื้อเต็มซุมื้อนะ มันแตกต่างกับบ้านเราที่แบบว่าบ้านเราถ้ามีงานใหญ่ๆเนาะงานบุญอ่าอิหยังบุญผะเหวดบุญกฐินจั่งซี้จั่งมีคนแบบนี้หั้นนะแต่นี่บ่แม่นเป็นเรื่องปกติเดะเป็นเรื่องธรรมชาติของคนไทยแบบมีนักท่องเที่ยวมาเล่นมาเที่ยวตลอดหั้นนะเป็นเรื่องธรรม้ชาติของเพิ่นเดะแต่คนคือเราแบบคนบ้านนอกคือเราแล้วมาเห็นแบบซี้เราตื่นเต้นเดะบ่
โอ ตื่นเต้นเนาะ
ป๊าดมาเบิ่งอิหยังมาชมอิหยังหั้นน่ะ
เฮา ปกติเราเห็นงานบุญเด้
แม่น
งานบุญเนี่ยก็ประกอบด้วยคนหลายๆ
แม่นบ้านเราก็สิปีละเทื่ออ้าย
ตื่นตาตื่นใจ
แต่ว่าประเทศไทยเขาเป็น
ซุมื้อ
ธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาเจ้าหั้นนะ มาย่างเบิ่งติล่ะ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะ
ไปเดี๋ยวสิพาบ่าวต้นไปเบิ่งบ่าวไต้ฝุ่นไปเบิ่งอีกสถานที่หนึ่งเป็นบอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจเลย
หม้องใด หม้องใดหม้องใดอ้าย
ไปไปเดี๋ยวสิพาไปไปพี่น้องไป มากันแบบต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความมหึมาของ นักท่องเที่ยวนะครับต่างชาตินะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านจะหนักใจแทน ไทยแลนด์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้สามสิบห้าล้านกว่าๆแล้วนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยนะครับ ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดครับท่านผู้ชมครับยังไม่หมดครับ นี่เลยนี่เลยโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องครับเบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้องจุดนี้นะครับ หลายตลอดนะฮะ ตอนนี้บาโบอัปเดตช่วงเวลาบ่ายสองครับสิบสี่นาฬิกานะครับของวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องครับ